ถุงต่างหาก
บ่ เฮาหยิบเอาก็ได้ยาย
เรื่องของปลูกอาหารคน อาหารสัตว์เสร็จนะครับ ก็เป็นเรื่องของอาหารคนนี่ก็ปลูกมันได้ผลเกิน โบรชัวร์ท่านได้ไปดูนะครับ ถ้าทำตามนั้นนะครับ ผักจะได้มันจะเป็นงาน หลายท่านนะครับ ผมเป็นเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกมีไตรโค มีบิวเรีย อย่างพวกนี้ครับ ซึ่งมันทำมาจากข้าวหรือสารมันเยอะ แมลงมันเยอะ ผมก็จะใช้เรื่องของความสวยงามนะครับ โดย
514 หุ้น ดูแล้วก็ราคาหุ้นละ 100 บาท ซึ่งก็เป็นราคาหุ้นที่ไม่แพง แล้วทีนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ปี 65 เนี่ยถึงตัวเลขรายได้ 19 ล้านบาท กระจายรายได้สู่ชุมชน 17 ล้านบาท มีปันผล
มันมีเจ็ดแผนชุมชนที่เปิ้นมอบหมายให้ทำนะครับ ในชุมชนรายรอบนะ เจ็ดแผนชุมชนนั่นก็จะมี ของผมนี่เป็นแผนสุดท้ายนะครับ ที่ขึ้นส่งไปก็คือ กลุ่มผลิตและนำส่งอาหารสัตว์ให้กับเชียงใหม่ในสมุยนะครับ ทำให้พี่น้องสามสี่ตำบลเนี่ยรวมตัวกันตั้งกลุ่มขึ้นมา โดยผมเป็นประธานตั้งแต่เริ่มแรกนะ 48 นะครับ ตั้งแต่ 48 มาจนถึงบัดนี้นะครับ
ก็ยืนหยัดอยู่ด้วยกั๋นนะครับ เป๋นความฮัก
ผลิตอาหารสัตว์
อันนี้จะเป็นถาดหลุมสำหรับไว้เพาะกล้านะเจ้าเนาะ ถาดนึ่งเนี่ยจะมี ถ้าหลุมน้อยนี่
มันเล็ดลอดเข้ามาได้ฮะแม่
เจ้า เจ้า
ที่มันมาครับ
เข้าใจแล้ว
มันจะเป็นสายพันธุ์
อ๋อ ผักกาดดองปี๋นะจ๊ะ ผักกาดปี๋ไม่ใช่
ถุงต่างหาก
บ่ เฮาหยิบเอาก็ได้ยาย
คืออย่างนี้นะครับ ที่ผมยกพื้นเนี่ยว่าหนึ่ง เราโยกนี่มันปราศจากทุกอย่างเลย สอง เวลาปลูกมันเจ็บแอวเนี่ยครับ แล้วผัก
ดีดีฟาร์มสุดยอด
รับตำแหน่งได้สัก ก็ยกได้อู้นะครับ พ่อแม่พี่น้องจังหวัดน่านนะครับ สักเล็กน้อย เอาเพื่อเกียรติกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอช่วย
อันนี้พ่อกัน
และก็สวัสดีพี่น้องชาวน่านครับ ว่าเป็นอย่างเขาบอกว่านะได้ 9 เดือนครับ ซึ่งในการทำงานในชุมชนพวกนั้นได้เชิญผมมาเพื่อที่มาพบปะพี่น้องชาวน่านด้วย ก็มีสิ่งดีเราร่วมกันทำนะครับ ก็ผมดีใจครับตั้งแต่วันนั้นพวกนั้นว่า เอ๊ะ ชาวน่านก็จะมาดูงานวิสาหกิจ เพื่อที่จะไปทำทางน่านครับ ตั้งเชียงใหม่เองหรือว่าตั้งพวกนั้นดีเองอาจจะมีโอกาสไปดูลำพูนมาแลกเปลี่ยนกันที่อาสาชุมชนเนี่ยผมจะผลักดันและสนับสนุนทุกด้านนะครับร่วมมือกันทำเพื่อพี่น้องชาวบ้านเท่านั้นครับ หน้าตรงนี้
ต้นหลุมไปนะครับ ความ
สี่ตัวเราไปมาแต่
ขอให้พี่น้องจังหวัดน่านเราเดินทาง
ตู้แม็กบอก
ถ้าเป็นของหมู่บ้านหรือของอำเภอหรือของส่วน
ตั้งลายขึ้นมา ในนี้ก็ใส่โต๊ะ นั่งรถไฟ